สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะไร่ลุยสุขก็จะมาแชร์สองอย่างหลักๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆไม่ควรทำอย่าหาทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากให้ต้นมะพร้าวตายนะคะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะกำลังประสบปัญหาในเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชนะคะ ครูตั๊กจะยกตัวอย่างเช่นแมลงดำหนามก่อนนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เพื่อนๆไม่ควรนำมาใช้เพื่อกำจัดแมลงดำหนามนะคะ ก็คือสเปรย์ฉีดฆ่าแมลงต่างๆนะคะ เช่นสเปรย์ฉีดฆ่าพวกปลวก มอด มด แมลงสาบ โดยเฉพาะ ในขวดเดียวสามารถฆ่าแมลงพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยเนี่ย เพื่อนๆยิ่งไม่ควรนำมาใช้เลยนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้ยอดมะพร้าวของเพื่อนๆถึงขั้นลวกแล้วก็ตายได้เลยทีเดียวนะคะ ที่ครูตากล่าวมานะคะ บางคนอาจจะเคยใช้แล้วสามารถแก้ปัญหาได้จริง แต่ส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่ครูตั๊กถามคุยกับเพื่อนๆที่ปลูกมะพร้าวเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทางที่ยอดเหี่ยวตายซะมากกว่านะคะ คนที่เขาใช้วิธีการฉีดสเปรย์พวกสเปรย์ฆ่าแมลงพวกนี้นะคะ อาจจะโชคดีตรงที่ว่าเขาให้ในปริมาณที่ไม่มาก แล้วก็ไปให้ช่วงตอนเย็นนะคะ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดมากกว่านะคะ แต่ครูตั๊กว่าเราไม่ควรจะเอาต้นมะพร้าวที่เรา อุตส่าห์ปลูกด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ดูแลเขามาเนี่ยนะคะ ไปเสี่ยงกับวิธีการแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องแมลงดำหนามนะคะ ครูตั๊กจะให้ไว้สองวิธีนะคะ วิธีแรกคือแมลงดำหนามเนี่ยได้ระบาดหนักในสวนมะพร้าวของเพื่อนๆไปแล้วนะคะ และวิธีที่สองคือแมลงดำหนามยังไม่ระบาดหรือว่ายังไม่ค่อยมีนะคะ เราจะใช้วิถีทางธรรมชาติเข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีการแรกนะคะ ถ้าหากแมลงดำหนามได้ระบาดหนักนะคะ ในสวนมะพร้าวของเพื่อนๆแล้วนะคะ และเพื่อนๆกังวลว่าถ้าใช้วิถีทางธรรมชาตินี้อาจจะแก้ปัญหาไม่ทันนะคะ ครูตั๊กจะแนะนำแบบนี้นะคะ เราไม่ควรไปใช้สเปรย์นะคะ ที่เขาผลิตออกมาเพื่อที่จะฆ่าแมลงสาบมดปลวกโดยตรงนะคะ แต่เราควรจะไปใช้สเปรย์ที่เขาผลิตออกมาเพื่อที่จะฉีดฆ่าแมลงที่เกิดเป็นศัตรูของพืชโดยตรงนะคะ สามารถใช้กับต้นไม้ใช้กับใบไม้ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งครูตั๊กจะแสดงรูปตัวอย่างให้ดูนะคะ แต่ว่าขอไม่โชว์ยี่ห้อนะคะ เนื่องด้วยมีหลายยี่ห้อมากเลย เพื่อนๆสามารถที่จะไปเลือกซื้อ เอ่อ ในอินเทอร์เน็ตให้เหมาะกับ เอ่อ ปัญหาของโรคพืชที่เพื่อนๆเจอได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่สูงนะคะ ราคาดีไม่ดีถูกกว่าสเปรย์ที่ฉีดพวกปลวกพวกมอดซะอีกนะคะ ที่สำคัญนะคะ สเปรย์ฉีดพวกนี้เขาออกแบบมาให้ใช้กับพืชโดยตรง เพื่อกำจัดแมลงในพืช ศัตรูในพืชนะคะ มันจึงมีความปลอดภัยต่อต้นไม้ของเรา แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเราเองด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อแรกอย่างแรกที่ครูตั๊กอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอย่าหาทำ อย่าทำนะคะ เพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ มันมีตัวสเปรย์ที่ใช้กับพืชโดยตรงแก้ปัญหานี้ได้โดยตรงอยู่แล้ว เพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆจะเสพ อ่า สื่อเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาน้ำพักน้ำแรงของเราที่ลงทุนปลูกต้นไม้ประคบประหงมดูแลรดน้ำเขาเนี่ยไปเสี่ยงกับ สเปรย์ฉีดที่เขาไม่ได้ผลิตออกมาเพื่อที่จะกำจัดโรคพืชให้กับเราโดยตรงนะคะ มาดูวิธีการที่สองที่จะแก้ปัญหาเรื่องแมลงดำหนามนะคะ วิธีการนี้จะใช้กับการแก้ปัญหาเบื้องต้นที่ยังไม่มีการระบาดหนักในไร่ในสวนของเรานะคะ อาจจะเจอแมลงดำหนามประปรายหรือว่ายังไม่มีก็ได้นะคะ เราจะใช้วิธีทางธรรมชาตินะคะ มาช่วยป้องกันเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะคะ วิธีการเบื้องต้นนะคะ ให้เราสังเกตต้นมะพร้าวของเรานะคะ ตามบริเวณทางใบ คอใบนะคะ โดยเฉพาะบริเวณยอดใบอ่อนนะคะ ที่กำลังแทงยอดออกมาใหม่นะคะ เพราะว่าแมลงดำหนามจะชอบฝังตัวแล้วก็ฝังไข่อ่อนนะคะ ไว้บริเวณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเจอนะคะ เราคลี่ดูเลยนะคะ ตามใบ ถ้าหากว่ามีนะคะ ก็ให้หยิบจับออกมามาบี้ทำลายทิ้งซะนะคะ เมื่อเพื่อนๆทำการสังเกตแล้วนะคะ แล้วก็ได้กำจัดแมลงดำหนามออกไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำการป้องกันเบื้องต้นด้วยวิถีธรรมชาตินะคะ ครูตั๊กจะใช้วิธีนี้นะคะ ตอนที่ต้นมะพร้าวของครูตั๊กยังเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ครูตั๊กก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแมลงพวกนี้แล้วนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ก็คือครูตั๊กจะใช้ทรายหยาบหรือว่าทรายก่อสร้างของเรานี่เองนะคะ มาทำการโรยนะคะ โดยเฉพาะโรยใส่บริเวณคอของมะพร้าวที่กำลังแทงยอดใหม่ออกมานะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นอาหารชั้นดี อาหารโปรดของเจ้าแมลงดำหนามเลยนะคะ ให้โรยให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็โรยไล่ลงมาตามทางใบต่างๆนะคะ ให้ทั่วทุกทางใบเลยนะคะ วิธีการนี้นะคะก็จะเป็นการป้องกันแมลงดำหนามเบื้องต้นนะคะ เพราะจะทำให้ตัวอ่อนของแมลงดำหนามนะคะ โดนทรายที่เราโรยเข้าไปเนี่ยเสียดเสียดสีตัวเขานะคะ ก็จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ มันก็จะตายลงไปนั่นเองค่ะ นอกจากแมลงดำหนามนะคะ ที่เป็นศัตรูของต้นมะพร้าวของเรานะคะ ที่ชอบกินยอดอ่อนนะคะ ยอดใบที่ยังไม่คลี่ แล้วทำให้ต้นมะพร้าวของเราชะงักการเจริญเติบโตนะคะ หรือเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเจ้าแมลงศัตรูพืชอีกสองอย่างนะคะ ที่ร้ายกาจไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งก็คือด้วงแรดแล้วก็ด้วงไฟนั่นเองนะคะ ด้วงแรดนะคะ มันเป็นแมลงศัตรูของมะพร้าวที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่กลมๆป้อมๆ มีเขาเหมือนนอแรดนะคะ เราก็เลยเรียกมันว่าด้วงแรด ซึ่งมันจะชอบเจาะเป็นรูโบเข้าไป เพื่อไปกินคอยอดมะพร้าวที่เป็นยอดอ่อนที่เพิ่งแทงยอดขึ้นมานะคะ เมื่อมันกินเป็นระยะเวลานาน เวลายอดมะพร้าวเราโตขึ้นนะคะ โตขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะทำให้ยอดมะพร้าวของเราหักลงมานะคะ หรือไม่ใบของยอดมะพร้าวใหม่ที่คลี่ออกมาก็จะ ก็จะมีลักษณะใบที่แหว่งวิ่นนั่นเองนะคะ ด้วยสาเหตุนี้เองนะคะ จึงทำให้ต้นมะพร้าวของเราชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ถ้าหากต้นมะพร้าวยังเล็กอยู่ยังไม่สูงมากนะคะ ก็ให้ใช้วิธีการเดียวกันกับการแก้ปัญหาแมลงดำหนามนะคะ ก็คือเอาทรายหยาบทรายก่อสร้างโรยให้ทั่วทั้งยอด แล้วก็ทุกทางใบนะคะ ก็จะเป็นการป้องกันเบื้องต้นได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนวิธีการแก้ในกรณีที่เขาได้เจาะเข้าไปเป็นรูพรุนในต้นมะพร้าวในกาบมะพร้าวของเราเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเจาะเป็นรูพรุนเข้าไปบริเวณคอใบที่แทงยอดออกมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หาอุปกรณ์นะคะ เอาเขาเรียกอะไร เอาด้ามของส้อมของช้อนเราก็ได้ คว้านหาตัวเขาออกมานะคะ หาตัวเขาให้เจอนะคะกรณีที่หาไม่เจอนะคะ ให้ใช้ลูกเหม็นนะคะ ยัดเข้าไปในรูเลยนะคะ เพราะบางทีเขาอาจจะเจาะลงไปลึกแล้วนะคะ เราอาจจะคว้านไม่เจอ เอาลูกเหม็นยัดเข้าไปเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วเขาจะตายนะคะ แต่ถ้าหากเราหาตัวเจอ ให้คว้านเอาตัวออกมาแล้วก็ทำลายทิ้งซะนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้ทรายปนกับเกลือนะคะ เทอุดเข้าไปในรูให้มิดเต็มเลยนะคะ อย่าให้มีช่องว่าง อย่าให้มีรูโบอยู่นะคะ วิธีการนี้นะคะจะช่วยป้องกันปัญหาของด้วงงวงด้วงไฟที่จะตามมาในภายหลังได้นั่นเองค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่ครูตั๊กจะให้นะคะ เป็นวิธีการที่ครูตั๊กไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ จะใช้แค่ช่วงที่รู้สึกว่ามีพายุมีลมที่แปรปรวนมากเข้ามานะคะ เช่นตอนปี หกสอง นะคะ อำเภอหนองหานเจอพายุที่หนักมากนะคะ ทั้งพายุลูกเห็บ พายุลมนะคะ เสาไฟฟ้าล้มล้มระเนระนาดไปหลายต้นเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นข่าวนะคะ ในปี หกสอง ซึ่งมันหนักจริงๆนะคะ พายุไม่ได้เอามาแค่ในเรื่องของฝนลมลูกเห็บนะคะ เอาเรื่องของแมลงโรคพืชมาด้วยนะคะ ต้นมะพร้าวครูตั๊กเป็นปีแรกเลยตั้งแต่ปลูกมาปี หกสอง เจอด้วงลงหนักมาก แล้วก็เจอพวกหนอนพวกแมลงลงหนักมากนะคะ มะนาวของครูตั๊กเหลือแค่ก้านนะคะ ใบไม่เหลือเลยภายในพริบตาวันเดียวนะคะ ส่วนต้นมะพร้าวเจอด้วงแรดนะคะ เจาะเข้าไปนะคะ กินยอดใบหักหมดเลยค่ะ มะพร้าวของครูตั๊กได้แทงจั่นตั้งแต่ปีที่สาม แทงจั่นออกมาสวยและเยอะมากนะคะ ปรากฏว่าเมื่อยอดเขาหักนะคะ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ ดอกของมะพร้าวของครูตั๊กร่วงหมดเลย ปีที่สามครูตั๊กไม่ได้ผลผลิตอะไรเลยนะคะ ครูตั๊กมาได้ผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมในช่วงปีที่สี่เต็มๆเลยนะคะ คือปีหกสามนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะคะ ครูตั๊กจะใช้ลูกเหม็นนะคะ ยัดเข้าไปโดยเฉพาะบริเวณ ยอดใบที่แทงยอดออกมาใหม่นะคะ จะยัดเข้าไปหนึ่งก้อนต่อหนึ่งทางใบนะคะ ก็ยัดตามที่พี่เขากำลังสาธิตให้ดูเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใช้มือเราไปสัมผัสลูกเหม็นนะคะ ขอให้เราใช้ถุงมือใช้อะไรป้องกันมือเราด้วย อย่าสัมผัสลูกเหม็นโดยตรงนะคะ เพราะว่าลูกเหม็นก็ค่อนข้างที่จะมีสารอันตรายต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เราจะใช้แก้ปัญหาได้ในกรณีที่ต้นมะพร้าวยังไม่สูงจนเกินไปนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นมะพร้าวของเราเจริญเติบโตสูงมากแล้ว เราจะใช้วิธีการพวกนี้ยากนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้นะคะ และเราควรจะทำเป็นประจำเลยก็คือ อย่าปล่อยให้สวนของเรารกจนเกินไปนะคะ เพราะมันจะเป็นสาเหตุทำให้แมลงต่างๆเกิดขึ้นมาได้ง่ายนั่นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ครูตั๊กอยากจะแชร์นะคะ ว่าทำไมไร่ลุยสุขไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกแมลงศัตรูของมะพร้าวนะคะ ที่ครูตั๊กสังเกตเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้เคมีก็เลยมีพวกแมลงต่างๆเข้ามาอาศัยอยู่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแตนนะคะผึ้งนะคะ ต่อนะคะ แต่ต่อมีไม่เยอะนะคะ ไม่ได้มาทำรัง คือเห็นมา คือเห็นเขาบินมากินเกสรของอ่ามะพร้าวเวลามะพร้าวแตกจั่นนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เอ่อถ้าเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะเลี้ยงแตนเบียนได้นะคะ จะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อมะพร้าวของเราโตขึ้นเนี่ย มันสูงมาก เราสังเกตได้ยากมากนะคะ เราจะไม่เห็นพวกแมลงศัตรูพืชนะคะ ถ้าใช้วิถีทางธรรมชาติเข้ามาช่วย จะดีที่สุดเลยนะคะ จะช่วยป้องกันแมลงศัตรูพืชเหล่านี้ได้ดีทีเดียวนะคะ อย่างที่สอง ข้อที่สองที่เพื่อนๆไม่ควรจะทำเลยนะคะ อย่าหาทำนะคะ ก็คือการหว่านเกลือให้กับต้นมะพร้าวที่ไม่มีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาสูงกว่าทางใบเดิมที่เกิดก่อนนั่นเองค่ะ การที่มะพร้าวนะคะ มีการแทงยอดใหม่ขึ้นมา แต่ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมานั้นสั้นลงไปเรื่อยๆ สั้นกว่าทางใบเดิมที่เกิดก่อนนั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่เขากำลังจะชะงักการเจริญเติบโต เขากำลังขาดสารอาหารหรือเราอาจจะให้น้ำเขาไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ เพื่อนๆจะต้องไปทำการปรับโครงสร้างของดิน ให้มีสารอาหารธาตุอาหารหลักที่สมบูรณ์ เพื่อดินนะคะจะได้นำสารอาหารนั้นกลับไปเลี้ยงต้นมะพร้าวของเรานะคะ ให้เขาสามารถกลับมาเจริญเติบโตได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ไปหว่านเกลือนะคะ เกลือมันไม่ใช่สารอาหารหลักนะคะ เกลือเขาเป็นแค่สารอาหารเสริมเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งวิธีการห่มดินปรุงดินนะคะ บำรุงดินเนี่ยครูตั๊กก็ได้ทำคลิปเอาไว้หลายวิธีแล้วนะคะ รวมถึงการใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ เข้ามาเสริมปรับโครงสร้างดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ครูตั๊กก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้ไว้ให้นะคะ ส่วนการหว่านเกลือให้เกลือกับมะพร้าวของเรานะคะ เราควรจะเริ่มให้เมื่อไหร่นะคะ ให้เราสังเกตต้นมะพร้าวของเรานะคะ ถ้าหากเขามีการแทงยอดใหม่ที่สูงชันขึ้นเรื่อยๆ และมีความสูงมากกว่าทางใบเดิมที่เกิดขึ้นมาก่อนนะคะ นั่นหมายความว่าการเจริญเติบโตของเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดี เราสามารถที่จะเริ่มให้เกลือเพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับเขาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเป็นตรงกันข้าม การแทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะสั้นกว่าทางใบเดิมที่เกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยนะคะ เพื่อนๆไม่ควรจะไปหว่านเกลือเข้าไปเลยนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้ต้นมะพร้าวของเพื่อนๆเนี่ยตายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้อย่าหาทำและไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ไร่ลุยสุขก็ขอแชร์วิธีการที่พวกเราเคยใช้กำจัดแมลงศัตรูมะพร้าวในไร่ในสวนของเรานะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ และก็ขออภัยเป็นอย่างมากนะคะ ที่ครูตั๊กไม่ได้มีคลิปที่ทำเอาไว้ในช่วงที่กำจัดแมลงจริงนะคะ เพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากแมลงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ และครูตั๊กก็ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราแชร์ออกมาจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ